คืน
สวัสดีครับ FC ทุกคนนะครับ
ตั้งเท้าดีๆเลยครับ
วันนี้ผมจะมาทำการประกอบปืน AK 104 นะครับ ยิงลูกกระสุนขนาด 7.62 คูณ 39 มิลลิเมตร เดี๋ยวจะมาทำการประกอบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
เอาไงทีนี้
นี่ครับหน้าตาเวลาเราถอดออกหน้าตาเป็นแบบนี้
ผมครับ
ทีนี้เราจะมาประกอบให้ท่านผู้ชมได้ดูนะครับ
เอามีตัว
อันดับแรกเราใส่ฝาประกับล่างก่อนนะครับ
เป็นเมืองดอยพักเลย
ยกขึ้นมามันจะมีร่องอยู่ตรงนี้
ทำตอนไหน
ร่องอยู่ตรงนี้ ให้เรา
ตั้งนานแล้วเนาะแต่ว่ามีภารกิจได้สำหรับ
ตรงนี้ สวมเข้าไป
เขาเปลี่ยน
สวมเข้าไป
ประมาณนี้ลืมหู
สวมเข้าไปแล้วกด กดให้มันเข้าล็อก
ว่าบอกถึงบอกต้องคนเป็นสิ่งว่าดีมันบ่เหนียว
แล้วก็นี้ แล้วก็เอาสลักนะครับ สลักล็อกไว้ ดันเข้ามา
มันบ่เหนียว แต่ว่าคนเขาก็กินกันเฉพาะดอกหนึ่งสีไอ้สีมันหนึ่ง
ต้องตัวนี้มันไม่เหี่ย
หัวตัวคุณ
นะ
ไงมันก็ดอกนี่ล่ะ
เล่นอ่ะ
เหนียวก็มีสองสามแบบเนาะ มันมีตัวดอกใหญ่ ดอกใหญ่เหีย
พอเราดัน
อันนี้เนาะอันนี้
แหวนตรงครอบฝาประกับด้านล่างนี่เข้าเสร็จแล้วนะครับ
อยากเล่นดอกไม้
ทีนี้เราจะ
ดอกนี้ก็
มันจะมีปิ้น
แบบบ้านผมเขาเผาไฟนะ
มา
มันจะมีปิ้นล็อกตรงนี้
ถ้าเหมือนพี่ทำมันพี่จะเผาอีกรอบนึงไง
ให้เราพับลงไปข้างใน
เผาให้ไหม้ แล้วก็เอามาแช่น้ำเอาตะไคร้
พับเข้าไปข้างใน
มันจะเหลืองไง มันจะเหลืองหนังมันจะไม่เหนียวแบบนี้ทีนี้
พับไปเก็บไว้ ถ้าเราไม่พับเก็บเวลาเราใส่ฝาประกับนี้มันจะติดนะครับ
ไม่เหนียว แต่ทางนี้ก็ไม่ชอบเพราะว่า
มันจะติดตรงนี้
มันเหนียวมา ก็เหนียว
ต่อไปเราประกอบฝาประกับล่างเสร็จแล้วทีนี้เราจะมา
ตอนถึงเวลา
ประกอบฝาประกับด้านบนนะครับ
ป้าเขากินโอ้เหนียวเหนียวเลยหนังมัน
ฝาประกับด้านบน เรายกขึ้นมา ยกขึ้นมาแล้วสวมเข้าไป
นี่เลย
แล้วก็กด
ถึงลูกผลก็เปรียบสัตว์เกินติดกล้องแบบเป๊ะเลย100%
กดแล้วทีนี้เรากดให้แรงอีกกดอีกล็อกหนึ่ง
ติดกล้องธรรมดาก็ยังบอก
ไม่นั้นมัน
ติดกล้องแบบ
จะเอาลงไม่ได้
นั้นเลย แบบยิงระยะไกลอ่ะ
เราต้องกดอี กทีหนึ่ง
โอ้โหเอาเปรียบสัตว์ เอาเปรียบสัตว์สุดๆเลย
ทีนี้มัน ลงสุดแล้วที่เราเลื่อนนี่ลง
เอาเปรียบขนาดเลย
นี่ทริคนะครับเทคนิคในการงัดลงเราจับแบบนี้
ว่าติดกล้องธรรมดาแต่ยาวก็ยังพอทนแบบไอ้ดีกว่ากล้องยาวๆอย่างนี้
จับมันจะมีแส้ใต้ลำกล้องใช้ให้เกิดประโยชน์ฝั่งนี้ สอดมาปุ๊บ เอานิ้วกดไว้
มาละพี่นก
ยกรับไฟ นี่กำลังถึงไหม
นี่ก็ต้นพริก
เออใช่ไหมใช่ไหม
ออมใส่ผักหลายแสบเนาะ
กดแรงๆนะครับกด
เหลือมี
นิ้วชี้กดไว้
เอาไปทุบนะ
สอดไปแบบนี้ แล้วกดลง
ตามไปแล้ว
ใช้นิ้วกด กดลงสุดแล้ว มันจะมีล็อกมันอยู่
พี่เราไปไหนแล้ว
ทีนี้เราจะ มาประกอบ ท่อลดแสงนะครับปากกระบอกลดแสง
ยังไม่รู้ เดี๋ยวก็ดูก่อน แต่ว่าเรากับข้าว
ปากกระบอกลดแสงเวลาเราถอด มันจะมีสลักตรงนี้
ไม่มี มีเป็นอาการ
นี่
เราไปคืนรอบนู้นรอบ
มันจะมีสลักตรงนี้
สอง 2 ทุ่ม ประมาณ แล้วมันมีรอบดึกเรานี่ดึก
นี่มันจะมีสลักตรงนี้
ต่อตาเพื่อน
เลย แต่เหลือนึ
นี่ตรงนี้
นี่เราลุกเข้าห้องน้ำนี่
นี่มันจะกดสปริงเข้าไปได้
โอ้เขาแม่งเจ้ามือตา
ทีนี้เราจะสวมเข้าไป
เพราะว่าอร่อยเรียนเรียน
แล้วเลย แต่ว่าถ้ามันเหนียวนี่ต้องทำให้มันแบบ
แล้วก็ขัน
ไอเหนียว
พอขันสุดแล้วมันจะชนตรงนี้
มันเหนียวด้วยหนังมันไหมพี่
ไม่เนื้อก็เหนียว
มันจะชนตรงนี้
แต่แตกต่างกันกับตัวเยี่ยนะตัวเยี่ยถึงใหญ่ขนาดไหนเนื้อก็ไม่เหนียวแต่ตัวเนี้ย
ให้เราใช้ ไขควงปากแบนนะครับ
ประมาณโลครึ่ง
กดลงไป
ในของมึงนี่เราอีกนะ มันไอ้ที่ว่าตัวเลนว่าเหี้ย
เนี่ย
ไม่
ตัวใหญ่
ไม่รู้มองไม่ทันดูไม่ทัน พี่ดูซ้ำไม่ได้ใช่ไหม
ตัวใหญ่นี่จะตัว
กดลงไปแล้วก็หมุน
เลนอะไรไปดำน้ำอยู่
แต่ว่าเชื่อไหมตั้งแต่พี่หาเรียนมาพี่เคยได้ใหญ่สุด
แล้วมันก็จะล็อกอีกเราก็ต้องกดอีก
แก
แล้ว
กดลงไปแล้วก็หมุน
ดำน้ำนานนะเฮีย เออเฮียนั่นไม่ดำเฮียนั้น
หมุนทวนเข็มนาฬิกา
ขึ้นลอย เฮียนั่นจะดำ
นี่มันก็จะตกลงล็อกมันแล้ว
เฮียนี่มันจะอยู่ใต้น้ำเลยนิ่ง แต่ถ้าแรง
ทีนี้ต่อไปเราจะมาประกอบชุดลูกเลื่อน
มันจะไม่ค่อยลงกับพื้นมันจะลอยน้ำแล้วโผล่หัว
ชุดลูกเลื่อนก็จะประกอบด้วย
นั่นเลย
นะครับมันจะมีลูกเลื่อน
ไอ้จกเนี่ย
มันจะเป็นระบบขัดกรแบบลูกเบี้ยว
เคยได้ อยู่ที่เทนด้วย
ม
แถวับ้านดอนที่เทนนั่นแหละ
นจะหมุนได้
ติดมือ
เวลาเราถอดให้เราถอยมาข้างหลัง
กินไม่ได้เลยแม่งเหนียวชิบหาย นึกว่าจะกินร้อยมากโคตรเหนียวเลย
ให้เราถอยมาข้างหลัง แล้วก็หมุ
ยิ่งใหญ่ยิ่งเหนียว
นออกไปข้างนอก
ได้เอาแต่เนื้อกระดูกโยนทิ้งหมดเลยพวกนั้นได้มาตัวหนึ่ง กว่าจะได้กิน 2-3 ชั่วโมงอย่างต่ำคั่วอยู่นั่นเลยคั่วจนเนื้อมันจะหายเหนียว
ไม่ใช่ ใช่
นี่ ถอยไปนิดนึงถอยไปนิดนึงแล้วหมุน แล้วก็ดึงออก หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้
เดี๋ยวไอ้ เป็นวินเหมือน
หน้าตา อันนี้ตัวเกี่ยวปลอกนะครับ
ได้
เข็มมันก็จะฝังอยู่ข้างในเข็มแทงชนวน อยู่ตรงนี้
งาน
เข็มมันก็จะโผล่ออกมา ถ้าเวลาเราใส่เราก็ใส่ย้อนเข้าไป
ทีเดียว
สวมเข้าไป
ไปไหมลดประโยชน์นะ
สวมเข้าไปปุ๊บ
มันประโยชน์แล้ว
สวมเข้าไปแล้วก็หมุน
แต่ละไข่ต้มหมดแล้ววะ
หมุนออกไปข้างนอก
เบิดตัวไข่ต้ม
หมุนให้มันลงร่องนี่ครับลงร่องนี่
หมดห้างเว้ย
อันนี้ห้างทองไหมมัน
นี่มันจะมีร่องอยู่ เราหมุนให้มัน
ห้างทองมี
แม่น
เข้าไปในร่องมันนี่
ห้างสองแล้วมันมีหกหน่วยตอนต้มหมดห้างเว้ย
หมุนเข้าไป
หมูบินยังมาเอาอีก
ทีนี้พอมันเข้าแล้ว เรา test ดู
หมดมายัง
ใคร ไปติดมือกันนะจะได้กันเอา
test ดู มันใช้งานได้ไหม พอเราประกอบนี่เสร็จทีนี้เราจะประกอบเข้ากับตัวปืนนะครับ
ขัวก่อนขัวมัน
อันนี้สอดเข้าไป
นั่นแหละ
สอดฝั่งนี้
ขัวให้คือมันจะมีสองแบบเขาขัวให้มันหายเหนียวก็หายข้าว
นะครับ เวลายิงไป
สองอย่าง
แก๊สมันก็จะขึ้นมานะครับแก๊สมันก็จะขึ้นมาฝั่งนี้
ใจเย็น
แก๊สมันก็จะดันตัวนี้
มาทีนี้โอ้ยอยากไป
ดัน กระบอกสูบนะครับ
ยังไงเดี๋ยวนี้
กระบอกสูบเหมือน รถมอไซค์นะครับ มันจะใช้ดันขึ้นไปแล้วแรงดันมันก็จะดันนี้แล้วก็เพื่อที่จะคัดกรให้มันถอยหลัง เวลาเราใส่แล้วก็ใส่ย้อนเข้าไป เกี่ยวเข้าไป
กูเรียกคนกินในตัวนี้ กินในตัวนี้ เออ
ยากไหมตัวนี้
แล้วก็สวมเข้าไป ไม่ยากครับ พอเราใส่ชุดลูกเลื่อนเสร็จแล้วนะครับ
แต่ว่าผักหลายผักอะไรก็กินก็มันติดกันเลย
ถ้าเราใส่ไม่ตรงล็อกมันจะไม่เข้า
แล้วผัก นี่บ่
เวลาถอดเราดึงออกมาแล้วก็ยก
โอ้เนี่ย
ขึ้นมา
นี่
เวลาจะใส่มันต้องให้อยู่ในลักษณะแบบนี้
เราจะเหนียวหรือว่าเนี่ย
ถ้าอยู่แบบนี้มันใส่ไม่เข้า ต้องดันมาให้สุด ดันนี่มาให้สุดให้ฝั่งที่
ไม่เชื่อ
ฝั่งนี้ครับที่มันจะเกี่ยวลูกกระสุนขึ้นเวลาเราขึ้นเวลาเรายิง
ไม่เชื่อหรอกจระเข้อะไรตัวเล็กจัง จระเข้มันหรือหลาน
ให้มันอยู่ข้างล่าง
ไม่กินจระเข้วันละนิดนะพี่
มันอยู่ในลักษณะแบบนี้
งวดต่อไปหมู่แปดนี่จระเข้
นี่อยู่นี่ตั้ม
เนี่ย
เสียบเข้าไป
เดี๋ยวเอาจะตรงอ่ะ
แล้วก็วางลง
เล่นตั้งตัวเลย
ติดลังมา โรเล่นว่ะเอี้ย
ก็ดันไปข้างหน้า
ลงเลยนะ ทำเคยตอดป่ะ
ครับ
เคยตอดป่ะ
ทีนี้เราจะใส่สปริงนะครับสปริง recoil นะครับ
ชอบอยู่แล้วผู้ชายคนนี้
สอดเข้าไป
ไลฟ์สดทุกวันเลย
ดันเข้าไปแล้วก็
ทุกยี่ห้อด้วย
มันจะมีล็อกอยู่
เลี้ยงน้อยกับไปไหนตัวปืนแก็บได้หรอเบิ่งเนี่ย
เราเวลาจะถอดก็ดันไปข้างหน้า แล้วก็ยกขึ้น
ไม่ยาก
หอมแดงก่อน
มันจะเป็นเหมือนมันจะมีร่องอยู่ครับเหมือนรางรถไฟ มันจะมีร่องตรงนี้ เวลาใส่เราดันเข้าไป
หอมแดง
ให้มันลงร่องแล้วก็ปล่อยถอยหลัง
เสร็จแล้ว
เสร็จแล้ว
นั่นเลยหอมแดงมันบอกพ่อตึกแล้วมันบอกพ่อ
เมื่อไหร่ไม่แค่นี้เลย
แล้วมันเป็นไงอ่ะ
ใส่ปล่อยไข่มดแดง
นี่
ออมเล่น
เวลาเราใส่ฝาประกับนะครับ ให้มันตรงแล้วเคาะ
ป้า
ใช้สันมือเนี่ยเคาะ
หาเลย
ลงปุ๊บมันจะเด้งออกมาถ้ามันใส่ถูกมันจะเด้งออกมา แล้วก็เราก็ใส่นี่ ใส่แส้นะครับแส้ไว้แยงลำกล้อง เวลาปอกกระสุนมันติด เราเสียบเข้าไปมันจะมีรูอยู่ เราเสียบเข้าไป พอถึงล็อกตรงนี้
ถ้าได้มาน้อย
มันจะมาชน ให้เรายกขึ้น ยกขึ้นแล้วก็ดันเข้ามา
ๆทำอะไรออกมา
ยกขึ้นแล้วก็ดัน
พี่ชอบผัดให้มันเผ็ดเค็มๆมันกินได้นาน
มันจะลงร่องมันแล้ว
ไม่มีใครกล้ากินเยอะ
เออไม่มีใครกล้ากินเยอะหรอก
นี่ มันจะมีร่องมันอยู่ครับ
ไม่ก็ให้เผ็ดเยอะ
มันลงล็อกมันแล้ว
ต้องให้เป็ดแบบ
นี่นะครับเราประกอบเสร็จมันก็จะ
หายข้าวอ่ะ หวาน
หน้าตามันก็จะเป็นแบบนี้
โอเค
พอบอกว่าหน้าตาเป็นแบบนี้เราก็เดินไปให้เห็นหน้าเลย
นี่เราวางปืนไว้ก่อน
เพื่อน นั่น พอเพื่อนบอกว่าหน้าตาเป็นแบบนี้เดินไปให้เข้ากล้องเห็นหน้าก่อน
แล้วทีนี้เราจะมา ถอดแมกกาซีนนะครับการถอดแมกกาซีนของ AK.104 นี้เราจะกดสปริงนี้ลงไป กดลงไป แล้วก็ดันไว้ข้างหลัง ดันไว้ข้างหลังใช้มือประคองไว้ ไม่ให้สปริง สปริงแมกกาซีนมันดีดออกนะครับ เดี๋ยวมันดีดใส่ตา เราวางไว้แล้วก็ค่อยไปค่อยๆปล่อย แล้วก็ดึงออกมา อันนี้คือลิ้นแมกกาซีนนะครับ ลูกกระสุนก็จะอยู่แบบนี้ อยู่แบบนี้ เวลาเราใส่มันก็จะเรียงเป็นแถวคู่ มันก็จะกดกดกดลงเรื่อยๆ นะครับ ข้างในก็จะมีแค่นี้ โล่งหมดแล้ว เอาครับโอเคนะครับ ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามด้วย เดี๋ยวผมจะมาทำในคลิปหน้าคลิปการถอด